สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้จะพาท่านไปชมผลงานของเยาวชนมากกว่า สามสิบ ทีมจากทั่วประเทศนะคะ พวกเขาเนี่ยไปอบรมกับบรรดาดีไซเนอร์ต่างๆ ค่ะ เพื่อที่จะผลิตสื่อให้ทุกคนได้รู้เท่าทันเรื่องพิษภัยของบุหรี่ค่ะ
เปิดนิทรรศการโชว์ผลงานสื่อรณรงค์ลดละเลิกบุหรี่ไฟฟ้า เสริมพลังไอเดียต้านบุหรี่ไฟฟ้าให้เยาวชนทั่วประเทศ จากโครงการ Design Hero สองพันยี่สิบสี่ OKECIGARETTES นำเสนอผ่านรูปแบบกราฟิกดีไซน์ อาร์ตทอย คลิปวิดีโอ และศิลปะ แสดงพลังของเด็กและเยาวชนที่ร่วมกันออกแบบสื่อรณรงค์เตือนภัยของบุหรี่ไฟฟ้าในสังคม พร้อมประกาศสุดยอดผลงานต้นแบบสื่อสร้างสรรค์รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
คือบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็นปัญหาหนักหน่วงพอสมควรค่ะสำหรับการที่เข้ามารุกคืบเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนนะคะโดยที่เข้าไปถึงสถานศึกษาเข้าไปในโรงเรียนโดยที่เด็กและเยาวชนก็รู้ไม่เท่าทันรวมทั้งอุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพยายามใช้กลยุทธ์การตลาดนะคะปรับเปลี่ยนรูปร่างของบุหรี่ไฟฟ้าให้มีความ friendly เรียกว่าลักษณะเป็น toy pod เข้าถึงกลุ่มเด็กและเยาวชนทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยรู้สึกดีกับกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้รวมทั้งมีความเข้าใจผิดหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยใช้สำหรับแก้ปัญหาเรื่องของการติดบุหรี่ธรรมดาหรือว่าเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพิษภัยไม่เท่าบุหรี่แบบปกตินะคะก็มีผลการสำรวจออกมาค่ะในช่วงเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยหลายๆหน่วยงานเนี่ยสำรวจเด็กนักเรียนกว่า สี่หมื่น กว่าคนเนี่ยพบว่า ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ยังเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีพิษภัยน้อยหรือว่าพิษภัยน้อยกว่าบุหรี่ในปกตินะคะแล้วเราพบว่าปีที่ผ่านมาค่ะมีเด็กที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าเข้าขั้นรุนแรงเนี่ยมาขึ้นมานะคะติดขึ้นมามากกว่าหนึ่งร้อยคนนะคะ
ซึ่งในงานนี้นะครับเรามีผลงานต้นแบบเนี่ยอยู่สี่ทีมเนี่ยที่สามารถที่จะสะท้อนเรื่องราวที่ให้เห็นว่าพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้ากับงานศิลปะเนี่ยสามารถเชื่อมโยงและทำให้เกิดคำถาม แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของประเด็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องได้ แล้วก็สุดท้ายครับสื่อที่ยอดนิยมที่สุดนะครับที่เด็กๆเยาวชนให้ความสนใจก็คือวิดีโอคลิปนะครับซึ่งไปปรากฏใน ไวรัลโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube นะครับก็ผลงานนั้นเนี่ยเป็นที่น่าพอใจมากก็คือว่าน้องๆผลงานเยาวชนนั้นเนี่ยนะครับสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่สะท้อนปัญหาของวัยรุ่นปัญหาของเยาวชน แล้วก็ทำให้เห็นเรื่องของพิษภัยของบุหรี่ แล้วก็สามารถสื่อสารเล่าเรื่องด้วยภาษาเดียวกันกับวัยรุ่นหรือเยาวชนด้วยกัน ซึ่งเราคาดหวังนะครับว่าผลงานทั้งหมดนี้ที่เป็นต้นแบบของ สิบห้า ทีมนะครับจะทำงานร่วมกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ทั้งของภาครัฐภาคเอกชน สพท.นะครับ ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็กทม
มหกรรมรู้เท่าทันสื่อรู้เท่าทันของพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้า ภายใต้โครงการ Design Hero รวมนิทรรศการผลงานสร้างสรรค์ต่างๆของน้องๆเยาวชนมากถึง สิบห้า ทีม แล้วก็มี สี่ ประเภทผลงานค่ะ ซึ่งเยาวชนที่ชนะเลิศในครั้งนี้น้องๆจะได้เรียนรู้กระบวนการผลิตผลงานเพื่อใช้รณรงค์ลดละเลิกบุหรี่ไฟฟ้าผ่านการบ่มเพาะโดยวิทยากรอินฟลูคนดังมืออาชีพและแบรนด์ต่างๆ เพื่อหวังใช้พลังของเด็กและเยาวชนร่วมกันออกแบบสื่อรณรงค์เตือนภัยของบุหรี่ไฟฟ้าในสังคม เพื่อเป็นการเปิดโอกาสในการเผยแพร่ผลงานและเปิดโอกาสให้เกิดการนำไปสู่การต่อยอดและขยายผลในเชิงธุรกิจ สร้างให้เกิดการประกอบการในรูปแบบของธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มีส่วนช่วยรณรงค์เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพให้กับสังคมในวงกว้างต่อไป
ตามเนื้อเรื่องก็ก็คือผมเล่าเป็นเพลงแรปใช่ไหมก็คือเล่าเป็นคอนเซปต์ก็คือ จะเป็นเล่าแบบสามเหตุการณ์ในคลิปเดียวก็คือแบบคลิปแรกผมก็จะเล่าแบบผลกระทบต่อคนรอบข้าง part ที่สองผมก็จะเล่าเป็นผลกระทบต่อสัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่คนแล้วก็สามก็เป็นผลกระทบต่อตนเองครับ
คิดว่าจะเอาผลงานนี้ไปต่อยอดในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของเพลง อาจจะมีผลงานใหม่ที่ว่าแตกต่างไปจากเดิมครับเอา แต่ว่าจะเอายังในคงคอนเซปต์ของเพลงอยู่เหมือนเดิมครับ แต่จะเล่าเรื่องหลากหลายขึ้นครับผลงานนี้จะเก็บเอาไว้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราพิสูจน์ตัวเองได้แล้ว ก็อยากให้มีโครงการนี้อีกต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันช่วยแบบช่วยทำให้เราที่ได้เข้ามาร่วมประกวดได้พัฒนาตนเอง แล้วก็ได้สร้างผลงานดีๆต่อเยาวชน ให้ได้รับสื่อดีๆจากพวกเราครับ
รู้สึกดีใจมากๆและตื่นเต้นเพราะว่าก็ขอบคุณมากที่ ที่เลือกพวกเราพวกเราก็จะเก็บความรู้ดีๆที่มีให้ก็จะมาปรับปรุงแล้วก็อ่าอ่าถ้ามีโอกาสหน้าผมก็ มาเข้าร่วมเหมือนเดิมครับ
โครงการในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งเท่าทันปัจจัยเสี่ยงต่างๆรวมถึงการสร้างความเข้าใจให้กับ กลุ่มคนที่รอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูอาจารย์รวมถึงสถาบันการศึกษาก็ต้องมีส่วนในการที่จะมารับมือเรื่องเหล่านี้อย่างเข้มแข็งมีมาตรการในโรงเรียนต่างๆที่จะช่วยสกัดกั้นแล้วก็สร้างความเข้าใจรวมทั้งป้องกันเด็กเยาวชนในการเข้าไปสู่การเป็นนักสูบหน้าใหม่
เป็นการให้ความรู้ในทางอ้อมนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีความรู้คือคนที่จะไปผลิตสื่อในอนาคตค่ะ มีการผลักดันด้วยนะคะว่าสื่อที่น้องๆผลิตนี้นะคะ จะถูกผลิตแล้วก็นำไปจัดจำหน่ายได้จริงในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ก็ต้องสนับสนุนทั้งทางตรงและทางอ้อม เพื่อที่จะให้สังคมได้รู้เท่าทันพิษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ